เก่งคนบริหารคนได้อีก กับโจโฉผู้ยิ่งใหญ่ โจโฉซื้อใจเล่าปี่ด้วยอะไร อย่างที่รู้กันนะครับสำหรับคอสามก๊กว่าโจโฉนั้นไม่ธรรมดาเลย ในเรื่องของการบริหารงาน บริหารคน การใช้คน การซื้อใจคน เรียกว่าพี่พูนด้วยเล่ห์กล เล่ห์เหลี่ยม เชิงชั้นและอุบาย ถ้าคนไหนที่เขาเล็งเห็นว่ามีฝีมือมาก มีความสามารถ โจโฉยินดีต้อนรับ เพราะว่าโจโฉเองเป็นคนที่มองคนที่ผลงานเป็นสำคัญ ไม่ว่าคนนั้นจะเคยเป็นฝ่ายตรงข้าม คนที่เคยจะฆ่าเขา คิดไม่ดีกับเขา ถ้าสถานการณ์เปลี่ยน เขาก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอให้ทันที จัดให้เต็มที่ทั้งยศ เงินทอง ตำแหน่ง และทรัพย์สินมากมาย ขออย่างเดียว อยู่กับโจโฉแล้วต้องทำงานให้สุดความสามารถ อย่าพลาด เพราะถ้าพลาดก็คือตาย อยู่กับโจโฉจะต้องระวังตัว ถามว่าทำไมต้องระวังด้วยครับ เหตุผลง่ายๆก็คือโจโฉขี้ระแวง บรรดากุนซือสมองเพชร รวมไปถึงขุนศึกขาโหดมากมายที่รับใช้โจโฉก่อนหน้านั้น หลายคนอยู่กับคู่แค้นของโจโฉ แต่เขายอมเพราะว่าการจะทำงานใหญ่แบบครองแผ่นดินจะต้องใช้คนที่เก่ง แต่เชื่อว่าจะได้ดั่งใจซะทุกอย่าง เพราะว่าหลายคนก็ไม่เอาด้วยครับ อย่างเช่นเล่าปีกับกวนอู สองคนนี้นี่เองที่โจโฉก็เคยพยายามซื้อใจเพื่อดึงมาเป็นพวก แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะว่าอุดมการณ์ไม่ตรงกัน โดยเฉพาะคนแรกก็คือเล่าปี่ โจโฉสังเกตมานานแล้วตั้งแต่สมัย 17 หัวเมือง จับมือกันต้านตั๋งโต๊ะจอมทรราช ว่าไม่ใช่คนธรรมดาที่จะมาทำงาน เพราะโลภมากมักใหญ่ใฝ่สูง แต่เป็นคนที่น้ำนิ่งไหลลึกที่น่ากลัว และมีความมุ่งมั่นสูง เขาเคยพยายามโน้มน้าวใจให้มาเป็นพวก ถึงขนาดพาไปเข้าเฝ้า สุดท้ายพระเจ้าเฮียนเต้กลับชิงจังหวะตั้งเป็นพระเจ้าอา และสุดท้ายใช้เล่าปี่มาเป็นแกนนำโค่นอำนาจโจโฉซะงั้น แต่แน่นอนว่า เมื่อพยายามจะดึงมาเป็นพวกไม่ได้ ก็ต้องหาทางกำจัด แต่สวรรค์ก็ไม่เข้าข้างโจโฉนะครับ เพราะว่าเล่าปี่แก้เกมหนีไปได้ตลอด แถมยังยึดกองทหารของโจโฉไปเป็นของตัวเองซะอีก โจโฉเดินหมากผิดชีวิตเปลี่ยน แถมต้องเสียหัวเมืองสำคัญด้วย ถึงแม้ว่าโจโฉจะซื้อใจเล่าปี่ไม่สำเร็จ แต่ก็ซื้อใจกวนอูได้ ถามว่าทำไมซื้อได้ เหตุผลง่ายมากเพราะว่ากวนอูเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ใครดีกับเขาเขาก็ดีตอบ ใครร้ายกับเขาเขาก็ร้ายตอบ หลังจากโจโฉใช้เล่ห์เหลี่ยม บีบให้กวนอูมาอยู่ด้วย ด้วยการใช้เมียทั้งสองคนของเล่าปี่เป็นตัวประกัน กวนอูก็ยื่นเงื่อนไขต่างๆ ซึ่งโจโฉก็ยอมรับทุกข้อ ยอมแม้กระทั่งที่ว่าถ้ากวนอูรู้ข่าวเล่าปี่เมื่อไหร่ก็ยอมให้ไป เมื่อกวนอูมาอยู่ด้วยก็เอาใจสารพัด โจโฉซื้อใจกวนอูด้วยการแสดงความจริงใจอย่างเต็มที่ อะไรที่เป็นของดีก็ยกให้ ยกให้แม้กระทั่งม้าเซ็กเทาที่ยึดมาจากลิโป้ ขนาดลูกรักโจผีขอก็ยังไม่ยอมให้ แต่มอบสุดยอดอาชาให้กับกวนอู แม้ว่าสุดท้ายกวนอูก็ลาจากไปหาเล่าปี่เหมือนเดิม แต่เขาก็ยังตามไปส่งด้วยเหตุผลว่า คนเก่งอย่างกวนอูหาไม่ได้อีกแล้วในโลก ด้วยผลของการซื้อใจกวนอูด้วยหัวใจที่จริงใจ ช่วยให้โจโฉรอดตายหลายครั้ง เพราะว่ากวนอูยอมไว้ชีวิตหลายครั้ง ซึ่งจะว่าไปแล้วนั้นก็เพราะว่าโจโฉซื้อใจกวนอู ในการทำงานกับการบริหารองค์กรนั้น เราก็ควรจะมีความจริงใจให้กัน แต่สุดท้ายเราก็ต้องอ่านคนให้ออกด้วยว่าเขาเป็นคนอย่างไร อย่ามัวแต่ใช้ใจกับคนที่เห็นแก่ตัว เพราะมันเสียเวลา ต่อมาพูดถึงเรื่องของโจโฉกับเขาฮิว เขาฮิวคนขายนาย ผู้ที่ต้องตายเพราะปาก เขาฮิวหรือว่าฉูยู่ อดีตเพื่อนนักเรียนร่วมรุ่นของโจโฉ เป็นอีกหนึ่งในตัวละครในเรื่องสามก๊กที่ต้องตายไปเพราะปาก เพราะนิสัยคุยโตโอ้อวด ทำอะไรก็ชอบเอาหน้า แล้วก็ชอบทวงบุญคุณด้วย ในสงครามสมรภูมิกัวตั๋วที่อ้วนเซียวเปิดศึกกับโจโฉ ด้วยกำลังพลที่มากมายมหาศาล เสบียงพร้อมสมบูรณ์ อ้วนเซียวก็รบแบบสบายๆ ในขณะที่โจโฉรบแบบลุ้นตลอด เพราะถึงแม้ทหารจะเก่งกว่าอีกฝ่าย แต่เสบียงน้อย และศึกยืดเยื้อ มีโอกาสที่ทหารจะวิ่งไปเป็นลมกลางสนามรบ ถ้าจะถอยทัพก็เสียเชิง ต้องคิดให้รอบคอบรอบด้านที่สุด ปรากฏว่าในระหว่างที่โจโฉนอนคิดใคร่ครวญทบทวนหมกมุ่นอยู่นั้น ทหารก็มารายงานว่าชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นเพื่อนโจโฉมาขอพบ โจโฉก็นั่งงงว่าใครมาหากลางดึก แถมบอกว่าเป็นเพื่อนเก่า พอทราบชื่อว่าเขาฮิว โจโฉก็วิ่งออกไปจากที่พักไปต้อนรับทันทีถึงหน้าห้อง แต่ว่าสมอระดับโจโฉก็เหลี่ยมเชิงการซื้อใจคน เพราะการพรวดพราดออกไปโดยยังแต่งตัวไม่เรียบร้อย ในมุมหนึ่งก็คือการแสดงความดีใจและได้ใจสุดๆ และเขาฮิวก็ติดกับดักนั้น เพราะเขาฮิวรู้สึกว่าโจโฉให้เกียรติผิดกับอ้วนเซียวที่ไม่ได้เรื่อง โลเลและไม่ค่อยให้เกียรติเขาเลย ตำแหน่งหน้าที่ของเขาฮิวเป็นที่ปรึกษาของอ้วนเซียว แต่มักจะไม่ลงรอยกับที่ปรึกษาคนอื่นๆ เพราะว่าชอบคุยโม้ มองคนอื่นว่าไม่เท่าไหร่ ปัญญาสู้ตัวเองไม่ได้ และเขาฮิวก็ปากเสีย ชอบยุแยงให้เกิดความแตกแยก ชิงดีชิงเด่นกับเพื่อนตลอด ในสงครามครั้งนี้วันหนึ่ง เขาฮิวจับคนส่งสารลับของโจโฉได้ และรู้ว่าเสบียงของโจโฉหมดแล้ว จึงดีอกดีใจรีบไปบอกอ้วนเซียว แต่ที่ปรึกษาอีกคนยุให้ระแวงว่าเขาฮิวเป็นเพื่อนเก่าโจโฉ และยังซวยซ้ำซวยซ้อน เมื่อสิมโพยส่งข่าวรายงานว่ามีชาวบ้านร้องเรียนว่า เขาฮิวไปกินเมืองเงียบกุนรีดไถราษฎรอ้วนเซียวยิ่งปักใจเชื่อว่าเขาฮิวคิดไม่ซื่อ เขาฮิวเสียอกเสียใจตัดสินใจหนีไปหาโจโฉซะเลยพอเมื่อถึงโจโฉเปลือยเท้าวิ่งออกมาต้อนรับอีก ยิ่งได้ใจเขาฮิวไปใหญ่ เขาจึงเล่าเรื่องอ้วนเซียวให้ฟังทั้งหมดเปลือกแฉทุกเรื่อง เพราะก่อนนั้นเขาฮิวนับเป็นคนสนิทของอ้วนเซียว เขาฮิวก็ใช่ว่าจะดีด่าว่าอ้วนเซียวสารพัดแต่ตัวเองก็แอบกินส่วยรีดไถราษฎร และความไม่พอใจเห็นประตูแพ้ เขาก็หอบข้อมูลกองทัพนายเก่ามาขายให้นายใหม่ก็คือโจโฉ ผลสุดท้ายจากข้อมูลที่เขาฮิวเอามาขายให้กับโจโฉ ส่งผลให้อ้วนเสี้ยวพ่ายศึกกัวต๋อแบบยับเยิน จากกองทัพที่เกรียงไกรที่มีกำลังพลอยู่หลายแสนเหลือเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง จนสุดท้ายอ้วนเสี้ยวผู้ยิ่งใหญ่ต้องกระอักเลือดตาย ทางด้านของเขาฮิวหลังจากโจโฉยึดเมืองกิจิวได้แล้ว ยิ่งกลางคุยโตโอ้อวดไปทั่วเมืองว่าการยึดเมืองกิจิวได้ครั้งนี้เป็นเพราะว่าผลงานความคิดและสติปัญญาของตัวเอง และคิดให้วางแผนจึงสามารถทำให้โจโฉสามารถชนะศึกได้ในครั้งนี้ คุยไปคุยมาทุกวัน เรียกได้ว่าขี้โม้เรื่องนี้ทุกเช้าเลย จนวันหนึ่ง แม่ทัพใหญ่ของโจโฉได้ยินเข้าก็ไม่พอใจ เขาชื่อว่าคาทู จึงตอบกลับไปตามสำนวนฉบับพระเจ้าพระยาคลังว่า ตัวเราเป็นทหารทำศึกไม่ได้เห็นแก่ชีวิต เหตุใดจึงบังอาจบังควรอวดตัวว่าเป็นเพราะความคิดของตัวเอง เท่านั้นยังไม่พอ เขาฮิวอ้างความเป็นเพื่อนเก่าของโจโฉก็จะท้าทายให้เขาทูตัดหัวตัวเองเลยถ้าแน่จริง เขาทูได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกว่าถูกหมิ่นประมาทอย่างร้ายแรงก็เลยจัดให้ชักกระบี่ฟันคอเขาฮิว ฉับเดียวหัวหลุด พอเขาทูได้สติก็หิ้วหัวเขาฮิวมาสารภาพผิดจะรับโทษกับโจโฉ ซึ่งความจริงแล้วโจโฉก็ไม่ชอบเขาฮิวที่ปากเสียรำลึกบุญคุณอยู่เสมอ แต่โจโฉก็ร้องบอกกับเขาทูว่า เขาฮิวนั้นเป็นเพื่อนกับข้ามาแต่ก่อน ซึ่งพูดจาปากเสียบ้าง เหตุใดเจ้าจึงบังอาจฆ่าเขาฮิวนั้นมันไม่ควร โจโฉก็ทำโวยวายเสียงดังทำเป็นโมโห แต่สุดท้ายโจโฉก็ไม่ได้ลงโทษเขาทู เพียงแต่ให้ค่าโทษไว้ และอาศัยศพของเขาฮิว สร้างคะแนนนิยมด้วยการจัดงานแสดงความไว้อาลัยอย่างสมเกียรติในฐานะเพื่อนเก่าด้วย เขาฮิวผู้ที่มีปัญญามาก แต่ก็ต้องตายเพราะปากตามที่คุยโว สุดท้ายก็ต้องหัวหลุดจากบ่า จึงเป็นนิทานสอนใจคนเรา ทุกคนว่าปลาหมอตายเพราะปาก ต่อมาเป็นเรื่องของการไขปริศนาคาใจทำไมสองกุนซืออ้วนเสี้ยว จึงหนีมาหาโจโฉ เล่าปี่มีกุนซือก็คือขงเบ้ง ส่วนโจโฉมีกุนซือก็คือกุยแก แต่ว่ากุยแกนั้นเสียชีวิตไปตั้งแต่อายุ 38 ปี ตอนที่กุยแกเสียชีวิตนั้น ขงเบ้งยังคงอาศัยอยู่บ้านป่าที่หลงจง หุบเขามังกรหลับ ยังโนเนไม่มีผลงานอะไร ตอนนั้นกุนแกได้กลายเป็นกุนซือที่ช่วยโจโฉสามารถไปชิดอ้วนเสี้ยว ผู้มีอิทธิพลทางตอนเหนือได้แล้ว หลังจากกุยแกตาย โจโฉก็เดินหมากพลาดหลายครั้ง อย่างเมื่อคราวยกกองทัพลงใต้เพื่อจะไปชิดซุนกวนในศึกเซ็กเพ็กหรือว่าศึกผาแดงที่โจโฉแตกทัพเรือนั้น มีกุนซือบางคนที่ทัดทานโจโฉเอาไว้ แต่โจโฉมั่นใจในตัวเองจึงไม่สนคำเตือนใดๆ จนเมื่อพ่ายศึกยับเยินกลับมา โจโฉถึงกับบ่นดังๆว่าเสียดายถ้าหากกุยแกยังมีชีวิตอยู่ เขาคงจะไม่พ่ายศึกแบบนี้ เพราะกุยแกคงค้านเขาไว้ได้ โจโฉนั้นเคยพูดให้คนใกล้ชิดฟังว่าในบรรดากุนซือของเขา กุยแกมีอายุน้อยที่สุด ดังนั้นเขาจึงคิดจะฝากฝังครอบครัวให้กุยแกดูแล ถ้าเขาต้องตายไป แต่ปรากฏว่ากุยแกจะต้องตายก่อน ความจริงแรกเดิมที กุยแกและซุนฮกอยู่กับอ้วนเซียว แต่ด้วยความที่อ้วนเซียวเป็นเจ้านายใจแคบ ใจไม่ถึง พึ่งพิงไม่ได้ เลยทำให้สมองกุนซือสมองเพชรตัดสินใจออกมาหาโจโฉเพราะแลดูเป็นผู้นำใจถึงพึ่งพาได้ และพวกเขาก็ไม่ผิดหวัง ขณะที่อ้วนเสี้ยวเป็นซีใหญ่ใจมด บรรดากุนซือทั้งหลายต่างพากันส่ายหัว อย่างเมื่อคราที่โจโฉจะเปิดศึกตามคำแนะนำของกุยแก ฝ่ายอ้วนเสี้ยวก็มีกุนซือคนใหม่ที่เก่งกาจคือเตียนห้อง แต่อ้วนเสี้ยวก็ไม่ค่อยฟังคำแนะนำเพราะตัวเองใจโลเล พอเตียนห้องแนะนำว่าให้ยกทัพไปช่วยเล่าปี่สู้โจโฉ ก็ลังเลอ้างว่าลูกชายคนเล็กไม่สบายไม่อยากจะออกรบ เพราะว่าห่วงลูก แต่พอตัวเองอยากจะไปรบกับโจโฉขึ้นมา เตียนห้องห้ามก็รั้นที่จะยกกองทัพไป สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับโจโฉยับเยินในที่สุดครับ แถมจะหาเรื่องเตียนห้อง เลยทำให้เตียนห้องชิงฆ่าตัวตายไปซะก่อน ซึ่งทั้งซุนฮกกุยแกเคยวิจารณ์อ้วนเสี้ยวให้โจโฉฟังว่าอ้วนเสี้ยวเป็นคนใจมด ไม่ใช่นักเลงตัวจริง อาศัยบุญเก่า เลี้ยงคนให้เป็น ฟังแต่ลูกน้องสอพลอ คนเก่งๆก็เลยหนีหาย เรียกได้ว่าเป็นผู้นำที่ลูกน้องไปสู่ความหายนะอย่างแท้จริง กุยแกเลยสบายใจกว่าที่ได้มาช่วยงานโจโฉถล่มนายเก่า เขาวางแผนช่ำชองจนทำให้โจโฉจัดการตระกูลอ้วนเสี้ยวได้ แต่สุดท้ายก็เกิดล้มป่วยขึ้นกระทันหัน เขาป่วยหนักมาก จนกุยแกเสียชีวิต โจโฉเสียใจมาก จัดงานศพอย่างยิ่งใหญ่ให้กับกุยแกอย่างสมเกียรติ จากนั้นโจโฉก็กราบทูลพระเจ้าเฮียนเต้ให้ปุญยศแก่กุยแกเป็นจิงเหาก็คือเจ้าพระยาภักดี และเพิ่มศักดินาให้แก่ทายาทด้วย และครอบครัวของกุยแกอีกมากมายอีกด้วย แต่ก่อนที่เขากำลังจะตาย ขณะที่เขากำลังป่วยหนักอยู่บนเตียง เขาได้ฝากผลงานสำคัญไว้อีกชิ้นหนึ่งให้กับโจโฉ นั่นก็คือแผนสุดท้ายในการล้างบางตระกูลอ้วนเสี้ยวให้หมดสิ้น โดยกุยแกได้เขียนเป็นสารลับมอบให้กับโจโฉ เพราะตอนนี้เขากำลังนอนป่วยอาการหนักอยู่ที่บ้าน กุยแกใช้ให้คนเขียนจดหมายลับฉบับหนึ่งขึ้นมา แล้วไปส่งให้โจโฉ ซึ่งกำลังติดพันศึกอยู่กับอ้วนเสี้ยว เนื้อความจดหมายมีใจความว่า การที่อ้วนซง อ้วนฮีหนีไปอาศัยใบบุญของกองซุนคังกษัตริย์เหลียวตงนั้น ขอท่านอย่าได้ยกกองทัพไปให้เหนื่อยยาก เพราะถ้ายกทัพไปกองซุนคังกับอ้วนซง อ้วนฮีจะต้องร่วมมือกันต่อต้านท่านแน่นอน แต่หากท่านไม่ยกไป กองซุนคังก็จะคิดว่าการเป็นศัตรูกับท่านนั้นมันไม่คุ้ม และจะส่งหัวของอ้วนซงและอ้วนหีมาให้ท่านเอง แน่นอนครับว่าโจโฉทำตามแผนการของกุยแกอย่าง 100% ไม่ยกทัพตามไป ในขณะที่บรรดากุนซือคนอื่นก็ไม่เห็นด้วยนัก และหลังจากนั้นไม่นาน กองซุนคังก็ส่งศีรษะของทั้งสองคนมาให้จริงๆ สมดังที่กุยแกได้วิเคราะห์เอาไว้ แสดงให้เห็นว่ากุยแกเป็นสุดยอดแห่งการวิเคราะห์ลักษณะของศัตรู และสามารถคาดการณ์เรื่องต่างๆได้อย่างล่วงหน้าอย่างแม่นยำ และเป็นกลยุทธ์ในแนวทางที่เขาถนัด ซึ่งหากเทียบกับกุนซือของโจโฉด้วยกันแล้ว เขาเก่งที่สุด ด้านทักษะในด้านการเมืองและการบริหารอาจจะไม่เด่นชัดเท่ากับซุนฮกและซุนฮิวหรือว่าเทียนหยก แต่สำหรับกลยุทธ์จิตวิทยา แผนการรบพิสดารกุยแกเหนือกว่ามากกว่ากุนซือทั้งหมดของโจโฉ และแม้ว่ากุนซือกุยแกจะมีอายุน้อยที่สุด แต่เขากลับได้รับการยกย่องจากเหล่ากุนซือด้วยกัน รวมถึงในหมู่แม่ทัพนายกองว่าเป็นยอดกุนซือที่สุดของโจโฉแล้ว เวลาเสนอความเห็นอะไรต่อโจโฉ เขาไม่เคยคิดที่จะหักหน้าใคร เขาค่อนข้างที่จะมีความเป็นสุภาพชน ไม่ชอบวางมาด ด้วยเหตุนี้เองเมื่อเขาตายลง จึงมีผู้คนที่เสียใจเศร้าสลดกับเขาอย่างมาก แต่น่าเสียดายที่เขาตายไปก่อน ต่อไปเป็นเรื่องของคนอยากใหญ่ใจต้องเหี้ยมครับ ถ้าทำอะไรลงไปแล้วบรรลุเป้าหมายถือว่าจบ เสมือนกับโจโฉ โจโฉครั้งยกทัพไปรบ จะยึดเมืองลำหยง แต่ศึกติดพันนอกจากเสี่ยงจะแพ้สูงแล้ว ยังสิ้นเปลืองข้าวปลาอาหารด้วย กองทัพต้องเดินด้วยท้อง จะรบเก่งยังไงก็ต้องหิว เมื่อหิวก็ต้องกิน และแน่นอนว่าถ้าฝ่ายพลาธิการไม่ได้เรื่อง มีเสบียงไม่เพียงพอก็จะพังได้ ยกเว้นว่ากองทัพนั้นมีผู้นำที่ใจดำอำมหิตและร้อยเล่ห์เหมือนอย่างเช่น โจเมิ่งเต๋อหรือว่าสมุหนายกโจโฉ ในศึกนั้นโจโฉแก้ปัญหาด้วยการไปยืมเสบียงจากซุนเซ็ก แต่ได้มาแล้วก็ไม่เพียงพอสำหรับเหล่าทหารในกองทัพ ปรากฏว่าอองเฮาซึ่งเป็นหัวหน้านายทหารฝ่ายดูแลคลังเสบียงของโจโฉ เขาแจ้งกับโจโฉว่าเสบียงที่มีอยู่ไม่พอต่อการทำศึกระยะยาว เขาเสนอความเห็นกับเจ้านายว่า หากทำศึกยืดเยื้อแบบนี้ไม่นานเสบียงก็จะหมดไป ทหารทั้งหลายก็จะอดหมดแรงแน่นอน โจโฉจึงสั่งให้ลดปริมาณอาหารให้น้อยลง เพื่อยืดเวลาออกไป แต่อองเฮาทวงว่าหากทหารไม่อิ่มก็จะเสียขวัญนะท่าน ถามว่าโจโฉรู้ไหม รู้ แต่ว่าคนแบบนี้ทำไมจะไม่รู้ แต่ว่าแกล้งนั่งนิ่ง ตีหน้าเศร้า นี่หัวคิดอุบายผูกใจทหารอยู่ นิ่งไปครู่หนึ่งโจโฉก็บอกอองเฮาว่าข้าคิดออกแล้ว การจะบุกเข้ายึดเมืองลำหยงโดยเร็วที่สุดได้นั้น ข้าขอยืมของสิ่งหนึ่งที่สำคัญจากเองจะได้ไหม อองเฮาก็พาซื่อตอบว่าถ้ามีสิ่งใดจะช่วยท่านยึดเมืองได้ ข้าพเจ้าก็พร้อมที่จะมอบแก่ท่านด้วยความเต็มใจ โจโฉได้ยินดังนั้นก็ยิ้ม แล้วสั่งให้ทหารจับตัวอองเฮา ออกคำสั่งโทษประหารอองเฮาหัวหน้ากองเสบียงทันที อองเฮาก็ตกใจ ถามเสียงลั่นว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าผิดอะไร โจโฉตอบว่าเจ้าไม่ผิด แต่ข้าต้องการยืมก็คือหัวของท่านเพื่อใช้บำรุงขวัญทหารให้กล้าแข็งมีกำลังใจในการรบ ว่าแล้วโจโฉก็มาคุกเข่าคารวะอองเฮาเป็นการให้เกียรติ และสัญญาว่าจะเลี้ยงดูครอบครัวข้างหลังเป็นอย่างดี อย่าได้ทุกข์ใจห่วงใยอีกเลย คนเราจะต้องยอมเสียสละ ขณะที่อองเฮาตกตะลึงอยู่นั้น ทหารก็นำตัวไปประหาร แล้วตัดศีรษะเสียบไว้ที่หน้าค่าย จากนั้นโจโฉจึงให้ประกาศว่า ความจริงเสบียงของกองทัพมีมากมายเหลือเฟือ แต่เจ้าอองเฮาหัวหน้ากองทุจริตยักยอกเข้าในคลัง จึงทำให้เหล่าทหารทั้งหลายได้รับอาหารกินน้อยลง ข้าไต่สวนแล้วเป็นจริง จึงตัดหัวอองเฮาเสียประจานเสีย บรรดาทหารไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่ได้รับอาหารน้อย และทหารทั้งหมดก็หลงเชื่อว่าเป็นความจริง และยินดีกับโจโฉที่มีความเด็ดขาดห่วงใยทหาร และรีบจัดการแก้ไขที่ต้นตออย่างรวดเร็ว เพราะหลังจากประกาศแล้วโจโฉสั่งให้ทหารเบิกอาหารกินให้เต็มที่ และถ้าอิ่มแล้วก็ให้เตรียมการโจมตีเมืองลำหยงได้ทันที ทันทีและประกาศว่าถ้าผู้ใดย่อท้อหนีจะถูกประหารชีวิต แน่นอนว่าทหารทุกนายย่อมสู้ตายถวายหัว ยอมตายในสนามรบ จนสามารถตีเมืองลำหยงได้ตามเป้าหมายของโจโฉอย่างรวดเร็ว และนี่ก็คือความใจดำในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของโจโฉ ใช่ครับ เขาเก่งและสามารถผูกใจกองทหารได้เป็นอย่างดี แต่มันก็โหดเหี้ยม ใช้ชีวิตคนบริสุทธิ์เป็นเครื่องมือ หัวข้อต่อมาครับ จุดจบของลิโป้ ยอดคนอกตัญญู ตายเพราะเล่ห์โจโฉที่ยืมปากเล่าปี่ ในสามก๊กชาวไทยเรามักจะชื่นชมเล่าปี่มากกว่าโจโฉ เพราะมองว่าโจโฉเป็นทรราช ยึดอำนาจครอบงำฮ่องเต้ แต่จริงๆแล้วถ้าไม่มีโจโฉคอยดูแลพระเจ้าเฮียนเต้ แผ่นดินจีนเวลานั้นน่าจะแตกแยกมากกว่าเดิมหลายเท่า เพราะว่าบรรดาขุนศึกทั้งหลายไม่มีใครยอมใครกันแน่นอน การสู้รบระหว่างกองกำลังของโจโฉ เล่าปี่ อ้วนสุด อ้วนเสี้ยว ลิโป้ เล่าเปียว ซุนกวน แต่ละฝ่ายล้วนแต่อ้างว่าต่อสู้เพื่อฮ่องเต้เพื่อประชาชน รักชาติกันจนน้ำลายไหล แต่ความจริงทุกคนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง กลุ่มก้อนตัวเอง ในสามก๊กจึงไม่มีมิตรแท้ ไม่มีศัตรูถาวร การเจรจาถ้าไม่ระวังก็อาจจะตกเป็นเครื่องมือของคนอื่นได้ อย่างในกรณีที่โจโฉสั่งประหารลิโป้ เขาก็ใช้อุบายยืมปากเล่าปี่เพื่อสร้างความชอบธรรมในการประหาร เพราะหลังจากลิโป้ถูกตันเต๋งสายลับของโจโฉหักหลัง จนต้องด่าด้วยความแค้นว่าหมายังซื่อสัตย์กว่านายมันนัก เมื่อลิโป้หนีเข้าเมืองแห่ฝือ ก็ถูกโจโฉสร้างทำนบกั้นทำให้น้ำท่วมเมือง และส่งทหารเข้าทำลายประตูเมือง มุ่งตีหักลิโป้ ลิโป้ได้ยินเสียงอึกทึกก็คว้าทวนมาเดินสำรวจตรวจตา พลางเรียกหามาเซ็กทาวยอดอาชาคู่กายของตัวเอง แต่ทหารรายงานว่า เฮาเสงขโมยม้าไปแล้วตั้งแต่คืนก่อน ลิโป้จึงคาดโทษซงเหียนกับงุยฮก สมรู้ร่วมคิดกับเฮาเสง ในขณะที่ไส้ศึกในเมืองของตัวเองชักธงขาวบนกำแพงเมือง โจโฉเห็นสัญญาณนั้นก็เร่งให้รุกโหมบุกโจมตีให้หนักขึ้น ลิโป้บัญชาการรบถึงเที่ยง ทัพโจโฉจึงล่าถอยกลับไปพัก ลิโป้ยืนอิงเสาบนหอรบ เอาทวนพิงฝาแล้วม้อยหลับไป ซุนเหียนกับงุยฮกเห็นโอกาสจึงหลอกให้ทหารองครักษ์ออกไปให้หมด อ้างว่ามีข้อราชการลับจะปรึกษากับลิโป้ จากนั้นงุยฮกหยิบทวนลิโป้ไปซ่อนอีกทางหนึ่งให้ไกลมือ ทั้งสองรีบใช้เชือกจับมัดลิโป้ ลิโป้ตกใจตื่นร้องให้ทหารช่วย แต่ทหารทั้งสองไล่ฟันทหารองครักษ์แตกกระเจิง แล้วชักธงขาวขึ้นเป็นสัญญาณให้โจโฉอีกครั้งหนึ่ง โจโฉจึงกรีธาทัพเข้าบุก งุยฮกเปิดประตูเมืองออกรับ แต่ว่าแห้หัวเอียน กองหน้าของทัพโจโฉก็ยังลังเลไม่กล้า เพราะว่าเกรงจะเป็นอุบาย จนงุยฮกต้องโยนทวนของลิโป้ลงหน้าประตูเมืองแล้วร้องบอกว่าพวกเขาจับตัวลิโป้แล้ว ทหารโจโฉจึงเคลื่อนพลเข้ายึดเมืองเอาไว้ทั้งหมด แล้วจับโกซุน เตียวเลี้ยว และตันกงได้ พอเข้าเมืองได้ โจโฉสั่งทำลายทำนบกั้นน้ำแล้วให้ทุกคนอยู่ในความสงบ และนาทีแห่งการพิพากษาสำเร็จโทษชะตาของลิโป้ก็มาถึง เมื่อโจโฉชวนเล่าปี่ขึ้นไปนั่ง แล้วให้กวนอูเตียวหุยยืนอารักขาอยู่ด้านหลัง แล้วเบิกตัวลิโป้เข้ามาไต่สวนเป็นคนแรก ลิโป้ในสภาพถูกมัดอย่างแน่นหนาจนกระดิกตัวแทบไม่ได้ พอเห็นหน้าโจโฉเขาจึงร้องว่าโจโฉขอให้ท่านคลายเชือกที่มัดข้าลงบ้างได้หรือเปล่า โจโฉยืนอมยิ้มแล้วตอบว่าตามธรรมดาเวลามัดเสือก็ต้องมัดให้แน่นหนา จะให้คลายออกนั้นไม่ได้ ว่าแล้วโจโฉจึงจ้องตาลิโป้แล้วถามเสียงเรียบๆว่าลิโป้เจ้าถูกจับแล้วจะว่ายังไง ลิโป้ยังไม่ทันตอบหันไปมองเห็นอดีตนายทหารของตนอย่างเช่น ฮาวเสง ซงเหียน ฮุยฮก ยืนเป็นระเบียบอยู่ในห้อง เขาจึงร้องด่าว่าไอ้พวกชั่ว กูอุตส่าห์ชุบเลี้ยงพวกมึง ดีขนาดนี้ทำไมมึงกล้าทรยศกูผู้มีพระคุณได้เพียงนี้ ซงเหียนจึงตอบว่าที่พวกตนทำแบบนี้เพราะว่าลิโป้ไม่ฟังคำทหารของในการรบเลย ฟังแต่เมียกับอีหนูที่นอนรายงานเอาใจสตรียิ่งกว่าตัวเอง และจะโทษใครได้ ลิโป้ถึงกับพูดไม่ออก โจโฉเบิกตัวโกซุนทหารเอกลิโป้เข้ามาถามว่ามีอะไรจะสั่งเสียไหม โกซุนนิ่งเฉยไม่ตอบ โจโฉจึงสั่งให้เอาตัวไปประหารชีวิต จากนั้นโจโฉให้เบิกตัวตันกงเข้ามา แล้วถามว่า ตั้งแต่ท่านจากข้าพเจ้าไปมีความสุขสบายดีอยู่หรือเปล่า ตันกงเข้าใจว่าโจโฉเยาะเย้ยจึงตอบว่าเพราะข้ารู้ไส้รู้พุงเองว่าไม่ซื่อตรงต่อใคร จิตใจชั่วข้าจึงต้องหนีเอาตัวรอด โจโฉได้คำตอบจึงถามว่าหากท่านเห็นข้าพเจ้าไม่ซื่อไม่เที่ยงธรรมทำไมท่านจึงมาอยู่กับลิโป้เล่า เพราะรู้กันว่าลิโป้เป็นคนอกตัญญูฆ่าพ่อบุญธรรม ตั้นกงตอบว่าถึงลิโป้จะเป็นคนไม่ดี หาความคิดไม่ได้ปัญญาน้อย แต่ไม่เจ้าเล่ห์คิดโกงแบบท่าน โจโฉถามต่อไปว่าท่านว่าลิโป้หาความคิดไม่ได้ ตัวท่านมีปัญญา และทำไมท่านมาพบจุดจบแบบนี้กัน ตันกงหันไปทางลิโป้แล้วด่าลิโป้ต่อหน้าทุกคนว่าเพราะท่านไม่ฟังคำของข้าจึงเสียการ ถ้าฟังคำของข้าแต่ต้นก็คงไม่แพ้แล้ว และไม่ต้องมาพบจุดจบเช่นนี้ โจโฉจึงถามต่ออย่างมีเยื่อใยว่า ตันกงเมื่อลิโป้ไม่เชื่อฟังคำของท่าน จึงเสียการเช่นนี้ แล้วท่านจะทำอย่างไรต่อไป ตันกงหันมาจ้องหน้าโจโฉอย่างทรนงแล้วตอบว่าแพ้ศึกก็ต้องตาย จะซักไซ้หาสวรรค์อะไรกันอีก โจโฉจึงตอบว่าท่านจะเลือกตายก็เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ว่าพ่อแม่ลูกเมียท่านจะทำอย่างไร ตันกงจ้องหน้าโจโฉแล้วว่า ผู้ปกครองที่มีความกตัญญูย่อมไม่พาลถึงญาติ ผู้ปกครองที่มีคุณธรรมย่อมไม่ฆ่าล้างโคตรใคร ชีวิตพ่อแม่ลูกเมียข้าขึ้นอยู่กับใจท่านเอง เมื่อจับได้แล้วโปรดลงโทษประหารอย่าได้ลังเล ว่าแล้วตันกงก็เดินลงไปรานประหารด้วยตัวเอง โจโฉให้ทหารจับตัวเอาไว้ แต่ตันกงก็สะบัดหลุดก้าวเดินไปสู่ตะแกรงแรงอย่างกล้าหาญ โจโฉรำลึกคำที่ตันกงได้พูดเอาไว้ ตันกงยินดีทิ้งตำแหน่งนายอำเภอ ขอติดตามโจโฉทำการใหญ่ด้วยความรู้สึกเสียใจ โจโฉร้องไห้เดินตามตันกงไปพูดให้ตันกงได้ยินว่า ตัวท่านไม่พอใจที่จะอยู่ก็ตามใจ แม่และลูกเมียของท่านอย่าได้วิตกเลยข้าพเจ้าจะเลี้ยงดูให้มีความสุขทุกประการ ตันกงได้ยินคำสั่งของโจโฉทุกคำแต่ไม่ได้พูดอะไร พอถึงที่ประหาร ตันกงก็ตะโกนให้รีบให้ทหารลงดาบ ทุกคนที่อยู่ณที่นั้นก็ต่างสงสารตันกงจนไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้ ขณะที่โจโฉกำลังเดินตามตันกงไปที่ลานประหารลิโป้ขอร้องเล่าปี่ว่าเวลานี้ท่านนั่งอยู่ในที่สูงข้าถูกมัดกลิ้งอยู่แทบเท้า ท่านช่วยพูดกับโจโฉเอาไว้ให้ไว้ชีวิตข้าสักครั้งไม่ได้หรือเปล่า เล่าปี่พยักหน้าแต่ยังไม่ทันตอบอะไรเมื่อโจโฉกลับเข้ามาในหอรบลิโป้ขอร้องโจโฉว่าภัยของท่านมีข้าคนเดียวเมื่อยอมจำนนแล้วท่านก็เป็นนายใหญ่ส่วนข้าเป็นรอง โจโฉฟังคำขอร้องของลิโป้แล้วหันมาถามเล่าปี่ว่าลิโป้ว่าอย่างนี้แล้วท่านเล่าปี่จะเห็นเป็นอย่างไร เล่าปี่นิ่งแล้วตอบโจโฉสั้นๆว่า ท่านไม่เห็นตัวอย่างของเต็งหวนกับตังโต๊ะหรอกหรือทั้งสองตายอย่างไรท่านยอมรู้แจ้งอยู่แล้วท่านจะลืมเสียหรือไม่ก็สุดแต่ใจท่านเถอะ ลิโป้ได้ฟังก็โกรธเล่าปี่จนตัวสั่นด่าว่าเล่าปี่เนรคุณต่ำช้านักไร้คุณธรรมความสัตย์ซื่อพร้อมกับทวงบุญคุณว่าเมื่อครั้งที่กิเหลียงจะฆ่าเล่าปี่เขาได้ช่วยเอาไว้เล่าปี่ถึงได้รอดชีวิตทำไมจึงลืมได้ ฝ่ายเตียวเลี้ยวอดีตนายทหารเอกของลิโป้อีกคนหนึ่งได้ยินดังนั้นก็จึงร้องตะโกนว่าลิโป้คนขี้ขลาดเกิดมาเป็นชายชาติทหารจะมัวรักชีวิตอยู่ใหญ่ถึงเวลาตายสมควรแล้วที่จะมีชื่อฝากไว้กับโลกจึงจะถูก ลิโป้ได้ยินเตียวเลี้ยวที่พูดอย่างนั้นก็เลยนึกละอายใจจึงเงียบทหารจึงเอาลิโป้ไปประหารพอทหารมาลากตัวลิโป้ไปลิโป้ร้องด่าเล่าปี่ไม่ขาดปากจนกระทั่งถูกตัดศีรษะเสียประจานไว้หน้าประตูเมืองจบชีวิตยอดฝีมือใจทรามแต่ที่ร้ายกว่าใครในเหตุการณ์นี้ก็คือเล่ห์เหลี่ยมของโจโฉที่ยืมปากเล่าปี่หาความชอบธรรมในการสั่งตายลิโป้เพราะตัวเองอยากประหารลิโป้อยู่แล้วแต่ไม่อยากพูดพอให้เล่าปี่ออกความเห็นความเห็นของเล่าปี่จึงถือว่าเป็นคำที่โจโฉต้องทำตามและลิโป้ก็ลืมด่าโจโฉไปเลยร้ายจริงๆโจโฉ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของโจโฉผู้ยิ่งใหญ่ผู้เก่งคนผู้เก่งบริหารงาน แต่มีใจโหดเหี้ยมร้อยเล่ห์และใช้คนเก่ง ไว้ติดตามเรื่องราวของขุนศึกในสามก๊กในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณซึ่งอัปเดตทุกๆเดือนเพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัครแล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับและขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศสามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับและสามารถเรียนทบทวนได้ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์สซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อนก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Goal สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณจากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก LINE ID ตามนี้ได้เลยครับ